เราแบ่งครึ่งนะ ในนี้มีแปด เราจะแบ่งออกมาสี่ เนี่ย แล้วตรงขยักตรงเนี้ยก็มีไว้พักไหมแบบนี้ แล้วก็ทิ้งไว้ด้านล่างแบบนี้ เราจะใช้สองอันนี้ถักเหมือนเดิม ก็คือเราแบ่งครึ่งออกไป แล้วเราก็มาถักครึ่งหนึ่งที่เหลือ แล้วก็เลื่อนมาทางปลาย เพื่อที่เราจะใช้ถักได้เลย เราจะบิดเป็นช่วงนะคะ เราไม่ได้บิดทุกแถว เห็นไหม เราก็จะได้ลายบิดขึ้นมาแล้ว